สวัสดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะล้อเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ จัดโปรล้อ EVO นะคะ นี่เลยออฟโรดนะคะ ถูกๆเลยนะคะล้อ EVO SR ค่ะยางปี 24 สวยๆค่ะ TC 005นะคะ ราคา 7,900นะคะ TC 005 กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ สเปคไม่ล้น นี่เลยค่ะ RP ยางสวยๆนะคะ แม็กเวลค่ะนะคะ เอาไปราคาเวลออฟลึกค่ะล้องานด้วยนะคะ ราคา 6,900นะคะ นี่ค่ะ โปรวันค่ะ 7,900 ยางปี 22 นะคะ แล้วก็แม็กเวลงานหนุ่มเม้งขีบแดงค่ะ นี่เลยราคาอยู่ที่ 5,900นะคะ ชุดนี้แม็กเวลนะคะ สีดำขีบแดงนะยางปี 22 นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้ล้อพร้อมยาง 5,900 บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยนะคะยาง 5,900 บาทนะคะ ใส่ล้น5รู114 ค่ะ แม็กเวลเป็นล้องานหนุ่มมิ้งนะคะ ข้างหลังเขียนมิ้งเลยนะคะ ใส่ล้น5รู114 ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลออฟลึกพร้อมยางนะคะ255 50 18 ค่ะ ใส่ล้น5รู14 นะคะ ล้อพร้อมยาง 4 ล้อเลย ชุดนี้เป็นแม็กเวลล้อออฟลึกราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทได้ล้อพร้อมยางไปใช้เลยนะคะ 5,900 บาทเท่านั้นได้ 4 ล้อนะคะ นี่เลย แล้วก็ล้อโปรวัน ชุดนี้แม็กโปรวัน นะคะยาง 255 50 18 ค่ะ ปี 22 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ล้อพร้อมยาง 4 ล้อแบบนี้เลยนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีแม็กอีโว ล้ออีโวนะคะ เป็นล้อออฟโรดนะคะดำเงานะคะ ชุดนี้ ยาง 265 70 16 นะคะ ปี 21 ค่ะ ชุดนี้ แม็กใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ราคาถูกกว่ามือ 2 ไปเลยนะคะล้ออีโวล้อใหม่แกะกล่องค่ะ รัดยางเปอร์เซ็นต์ล้องาน JP ล้องานด้วยนะคะล้อใหม่รัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เอาไปราคา 12,900 บาทค่ะ ชุดนี้ยางสวยๆเลยค่ะ 265 70 16 นะคะล้อใหม่ รัดยางเปอร์เซ็นต์ราคา 12,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มีอีกชุดนี้นะคะล้อ EVO เหมือนกันออฟโรดนะคะยาง 265 756 ค่ะ ชุดนี้ปี 20 นะคะ อันนี้ก็ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 11,900 บาท 11,900 บาท ลูกค้าได้ล้อใหม่งาน JP นะคะล้อออฟโรด EVO งาน JP เลยนะคะล้อใหม่รัดยางเปอร์เซ็นต์ราคาเพียง 11,900 บาทนะคะ ราคาไม่ได้จัดให้บ่อยนะคะ ถ้าเกิดมียางมาก็จะจัดให้นะคะ แบบนี้นะคะ มีแค่ 2 ชุดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะล้อ EVO นะคะ ล้อใหม่รัดยางเปอร์เซ็นต์ถูกๆเลย 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้ Mac SSR ค่ะสำหรับลูกค้าที่หายางสวยนะคะ ชุดนี้ยางดอกแน่นๆเลยยางไทยดีสโตน 255 55 18 ค่ะ ปี 24 นะคะ เหมือนเบิกใหม่เลยค่ะ สวยมากนะ ยางดอกแน่นมากค่ะเนี่ย ดอกหนาๆเลยค่ะ เหมือนเบิกยางใหม่นะคะ Mac SSR กว้าง 8.5 4 วงนะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เป็นออฟ 35 เลย ออฟ 35 ค่ะ ไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้ เนี่ยค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์เหมือนเบิกใหม่แบบนี้ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะนะคะ 13,900 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Mac TC 005 อันนี้ก็กว้าง 8.5 4 ลูกเหมือนกันนะคะ ชุดนี้กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ยางจะเป็นปีแถมไปนะคะ ชุดนี้ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้ Mac TC 005 กว้าง 8.5 สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ 7,900 บาทเลยนะคะ TC ราคา 7,900 นะคะ รีบไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้ Mac RPF1 ค่ะ ล้อ RPF1 นะคะ ยาง 255 50 18 ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ ปี 20 นะคะ พร้อมหล่อเลยล้อ RPF1 ใส่ล้น 5 รู 114 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้ล้อเวลออฟลึกค่ะ เป็นล้องานกิจเลสซิ่งนะคะ ล้องานกิจเลสซิ่งเลยนะคะ ชุดนี้ ยาง 255 50 18 ค่ะ ปี 22 นะคะ ชุดนี้เนี่ยค่ะ เอาไปราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ ล้อเวลออฟลึกค่ะ ล้อเงาๆเลยนะคะ ชุดนี้ล้อเงาเลยค่ะ ราคา 6,900 บาทนะคะ พร้อมยางปี 22 ค่ะนะคะ ได้ล้อพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ 6,900 นะคะ ชุดนี้นี่ค่ะ อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ ล้อที่ร้านค่ะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ การยก SUV 6,900 บาทค่ะ ล้อพร้อมยาง ยางดอกแน่นๆแบบนี้ ก้านยกกว้าง 9 ออฟ 0นะคะ ชุดนี้ล้อพร้อมยาง 4 ล้อ 6,900 บาทค่ะ แม็กเวลขีดแดงกว้าง 9.54 วงนะคะ ชุดนี้ยาง 255 50 ค่ะ 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้ก็ล้อเวลค่ะ ยาง 255 50 เหมือนกัน 5,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเมกาออฟโรดนะคะ ชุดนี้ 13,900 บาทค่ะนะล้อเมกาออฟโรดขอบ 20 กว้าง 10 ออฟลบ 24 นะคะ นี่เลยนะใครสนใจค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ 095-119-9659 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ0แอดไลน์นะคะ แอดไลน์แจ้งผิดนะคะ แอดไลน์พอดีในเบอร์โทรเต็มนะคะ แอดไลน์เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปนะคะ แอดไลน์นะคะ แอดด้วยตัวภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปนะคะส่วนแอดไลน์นะคะเนี่ยค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ